วันนี้เวลา 17:31 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหญิงอังเกลิกาลาตูฟู อิเปกา ตูกูอาโฮ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงแคนเบอร์ราเครือรัฐออสเตรเลีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูต ราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทย ในการมาทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทย เจ้าหญิงอังเกลิกา ลาตูฟู อิเปกา กูตูอาฮู เคยทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำเครือรัฐออสเตรเลียด้วย เวลา 17:34 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายซีมงปีแย อาดอ เลอวอง ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทย นายซีมงปีแย อาเดเลอวอง เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน และเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:37 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายเบลมิรู จูแซ มาลาตี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทย นายเบลมิรู จูแซ มาลาตี ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา 17:43 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเควิน เอ็ม ไอแซค ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตส์และเวนิสประจำประเทศไทยคนแรก ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตส์และเวนิสประจำประเทศไทย นายเควิน เอ็ม ไอแซค ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตส์และเวนิสประจำสหราชอาณาจักร และเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนต์คิตส์และเวนิสประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:47 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเปาโล ดิโอนีซี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย นายเปาโล ดิโอนีซี เคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการทูตประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจสาธารณรัฐอิตาลีมาก่อน เวลา 17:50 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนาเขตสิงห์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยนายนาเขตสิงห์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอินเดียมา